เรื่องลึกลับอาถรรพ์บางอย่างไม่เจอกับตัวก็ไม่รู้ หรือบางคนรู้ทั้งรู้ก็อยากจะลอง เมื่อเกิดเป็นเรื่องขึ้นมานั่นหมายถึงหายนะ ไม่ใช่ตนเองกับคนรอบข้างหรือไม่ก็ทั้งสองอย่างยากที่จะปฏิเสธหรือว่ารับผิดชอบไหว แต่กับคนที่ไม่รู้ตัวเลยก็เป็นที่น่าสงสาร มันเหมือนเป็นกรรมอะไรบางอย่างที่มาแบบไม่ได้ตั้งตัวจนชีวิตพัง อย่างกับเรื่องของตาแย้มที่แกหากินโดยการทำไร่เป็นหลักอาชีพรองลงมาก็คือเป็นพรานล่าสัตว์ ซึ่งเป็นอาชีพที่ชาวบ้านถนัดมากกว่าการไปทำเกษตรที่เพิ่งจะเริ่มต้นมาได้ไม่นานหรือไม่กี่ปีเท่านั้นตามโครงการที่จะมีการห้ามล่าสัตว์ต่อไปในภายภาคหน้าช่วงนั้นก็เลยไม่มีพรานใหม่ๆเกิดขึ้นมาอีกในหมู่บ้านเพราะเด็กหนุ่มๆที่เติบโตขึ้นมาก็เริ่มเข้าไปหางานทำในตัวเมืองกันหมด คงเหลือแต่พรานเก่าๆที่ยังได้รับการผ่อนผันให้เข้าไปล่าสัตว์ในป่าได้แต่เพื่อเอามาประทังชีวิตห้ามนำเอาออกไปขายโดยเด็ดขาดชาวบ้านก็เต็มใจกับการเปลี่ยนแปลงที่จะเกิดขึ้นเพราะผืนป่าในแถบนั้นที่อยู่ฝั่งไทยนั้นเหลือน้อยเต็มทนจากการถากถางและตัดไม้ใหญ่ส่วนสัตว์ป่าใหญ่ๆนั้นก็แทบจะไม่พบเห็นให้ได้บ่อยนักแต่ยังดีที่ว่ามันเป็นผืนป่าที่อยู่ติดกับประเทศเพื่อนบ้านซึ่งทางฝั่งนั้นจะมีการสั่งห้ามเหมือนกันหรือเปล่าก็ไม่มีใครทราบได้แต่มันก็ทำให้สัตว์ป่าหนีภัยอันตรายและข้ามไปหากินได้อย่างสะดวกเพราะเป็นผืนป่าใหญ่ที่เป็นผืนเดียวกัน ตาแย้มช่วงที่มีอาชีพหลักๆเป็นพรานอยู่ก็ล่าสัตว์มามากมายเช่นกันโดยเฉพาะกับสัตว์ใหญ่ๆหลายชนิดไม่เคยเจอเหตุการณ์ร้ายๆอะไรเลยแม้แต่ครั้งเดียว จนเมื่อครั้งที่ว่างเว้นจากการช่วยลูกเมียทำไร่แกก็แบกปืนเข้าป่าเพื่อจะหาล่าสัตว์เอาเนื้อมาเก็บไว้กินในช่วงหน้าฝนซึ่งเป็นช่วงหน้าที่ไม่อยากจะเข้าป่าเพราะว่าลำบากจะใช้เวลาดูแลพืชไร่ที่ปลูกซะมากกว่าเตรียมสัมภาระครบแล้วก็เดินดิ่งตรงเข้าป่าไปที่ท้ายไร่ทันทีและก็เหมือนทุกๆครั้งตามจุดหมายที่เคยเข้าไปมาบ้างแล้วและบางที่ที่ยังไม่เคยไม่ต่างกันกับพรานคนอื่นๆที่ช่วงนั้นก็เข้าไปล่าสัตว์กันทั้งสิ้นแต่แย้มแกนั่งห้างอยู่ทั้งคืนบริเวณที่เคยเข้าป่าไปล่าสัตว์ใหญ่ได้หลายครั้งแต่ครั้งนี้กลับไม่พบสัตว์ป่าโผล่มาให้เห็นแม้แต่ตัวเดียว ทั้งที่ร่องรอยก็ยังเป็นร่องรอยใหม่ๆให้เห็นอยู่ ก็เลยตัดสินใจที่จะอยู่ที่นั่นอีกคืนเพราะไหนๆก็อยู่ในป่าแล้วคงไม่อยากจะกลับออกไปมือเปล่าๆเป็นแน่เฝ้ารอดูสัตว์ป่าเผื่อว่ามันจะผ่านไปมาให้เห็นจะได้ยิงได้ทันทีหากว่ามีก็จะได้กลับออกไปเลย จนสายก็ไม่มีวี่แววอะไรเหมือนเคยจึงได้งีบหลับเอาแรงไว้ก่อน แม้ช่วงนี้จะเป็นช่วงที่มีพรานเข้าไปนั่งห้างดักยิงสัตว์กันหลายคน แต่ก็ไม่เคยพบเจอกันเพราะว่าไปคนละทิศละทางแต่ละคนนั้นชอบไปตามที่ตนนั้นถนัดมากกว่าหรือคุ้นเคย ไม่ได้อยู่ใกล้กันจนถึงขนาดว่าต้องได้ยินเสียงปืนคืนที่สองบรรยากาศที่นั่งห้างของตาแย้มก็ยังปกติดีอยู่ไม่มีอะไรผิดปกติไม่มีการเคลื่อนไหวใดๆ จนแล้วจนรอดจากค่ำไปยันสว่างก็ยังไม่เห็นสัตว์แม้แต่ตัวเดียว ก็เลยตัดสินใจปีนลงจากนั่งห้างเพื่อจะกลับเข้าหมู่บ้าน 2-3 วันค่อยจะเข้ามาใหม่เพราะคิดว่าสัตว์ป่าน่าจะพากันหนีเข้าไปหากินอีกฝั่งจนหมดเรื่องเข้าป่าแล้วล่าสัตว์ออกมาไม่ได้ช่วงหลังๆก็เหมือนกันหมดไม่ว่าพรานคนไหนๆ ผ่านไปอีก 2-3 วันตาแย้มก็แบกปืนสะพายย่ามย้อนกลับเข้าป่าไปตามเดิม ครั้งนี้จะต้องใช้เวลา 2-3 วันเข้าไปเพื่อให้ถึงอีกฝั่งให้ได้หากเข้าไปถึงได้ก็ไม่มีทางที่จะพลาดเหมือน 2-3 วันที่ผ่านมาเป็นแน่ เดินเท้าอยู่ค่อนวันก็คิดว่าน่าจะลึกมากพอสมควรแล้ว มองเห็นร่องรอยของสัตว์ป่าหลายชนิดอยู่บริเวณนั้นแม้จะไม่เห็นตัวแต่ก็ตัดสินใจหาต้นไม้ปีนขึ้นไปมัดห้างทันทีก่อนที่จะค่ำมืดลงซะก่อน เดี๋ยวจะมีอันตรายได้เพราะไม่คุ้นเคยกับผืนป่าแถบนั้นเลย มัดห้างเสร็จก็มองสำรวจไปทั่วว่าสัตว์ป่าจะลงมาทางไหน เมื่อยังไม่เห็นก็ใช้เวลาที่เหลือนั่งพักกินข้าวห่อสูบยาฉุนอย่างสบายใจ เข้ามาครั้งนี้คาดว่าจะไม่เสียเที่ยวแน่เพราะเริ่มได้ยินเสียงสัตว์ป่าล่ำร้องเรียกหากันให้ได้ยินตั้งแต่ช่วงค่ำ คิดว่าคงจะไม่ค่อยมีพรานคนไหนเข้ามาถึงบริเวณนี้มาก่อนเป็นแน่ สัตว์ป่าถึงได้ใช้ชีวิตกันอย่างมีความสุขตามเสียงที่ได้ยินแม้ค่ำคืนจะมืดมิดไปหน่อยแต่ก็พอจะทำให้เห็นอะไรได้บ้าง บวกกับหูของพรานที่มีความชำนาญอยู่แล้วพอจะแยกแยะเสียงเท้าของสัตว์ป่าได้ ไม่ถึง3 ทุ่มก็มองเห็นเงาตะคุ่มตะคุ่มคิดว่าน่าจะเป็นเก้งตัวอ้วนพีมันเดินผ่านเข้ามาให้เห็น2 ตัวด้วยกันทำท่าทางหยอกล้อคอเคลียกันไม่ห่าง รอจนถึงระยะที่ต้องการปืนที่เตรียมพร้อมอยู่แล้วก็สับไกโป้ง สิ้นเสียงปืนที่ดังสนั่นอีกตัวกลับไม่ตกใจหรือหนีไปไหนมันกลับส่งเสียงร้องคร่ำครวญวนไปวนมาอยู่บริเวณนั้นเองตัวที่ถูกกระสุนก็ล้มลงนอนขาดใจตายทันทีเสียงอีกตัวก็ร้องลั่นอยู่แบบนั้นเป็นเรื่องที่ทำให้ตาแย้มนั้นแปลกใจมากเพราะไม่เคยพบเจอหรือเห็นแบบนี้มาก่อน เก้ง2 ตัวนี่มันคงจะผูกพันกันมากอีกตัวตายไปอีกตัวที่เหลือก็คงจะตรอมใจตายตามไปอีกในไม่ช้าเฝ้ามองดูปฏิกิริยาของมันอยู่คู่ใหญ่ๆ จนแสงจันทร์เริ่มสาดส่องกระทบลงมา จู่ๆไอ้ตัวที่ล่ำร้องอยู่มันก็ชะโงกขึ้นมาเห็นตาแย้มเข้าพอดี สายตาของสัตว์ป่านั้นเฉียบคมมากกว่ามนุษย์ และยิ่งเป็นสัตว์ป่านักล่าที่เห็นอยู่เบื้องล่างนั้นด้วย มันทำให้ตาแย้มตกใจอย่างที่ไม่เคยเป็นมาก่อน สัตว์ป่าที่เห็นนั่นมันไม่ใช่เก้งหากแต่ว่ามันเป็นเสือลายพาดกร ที่ยืนจ้องตาเขม็งขึ้นมาด้วยความแค้น ตัวที่นอนตายอยู่กลับกลายว่าเป็นลูกของมัน ความผิดพลาดทำให้มาพบเจอเข้ากับสัตว์ร้ายอย่างเสือเจอเข้าแบบนี้ไม่มีทางที่มันจะหนีไปไหนแน่จนกว่าจะได้ฆ่าตาแย้มให้หายแค้นสมสาแก่ใจกับการที่ยิงลูกของมันตายตาแย้มรู้ดีว่าคงจะต้องฆ่ามันอีกตัวไม่เช่นนั้นก็คงจะลงจากนั่งห้างไปไหนไม่ได้แน่จับปืนส่องลงไปแล้วก็สับไกโป้งเดียวกระสุนพุ่งเข้ากลางแสกหน้าแม่เสือล้มตึงตัวแข็งทื่อแต่ดวงตายังจ้องมองขึ้นมาหาตาแย้มอยู่ไม่ละสายตา แล้วก็ขาดใจตายตาเบิกโพงอยู่แบบนั้น ตาแย้มเพื่อจะเอาตัวรอดแกไม่ได้ใส่ใจอะไรนัก ตกดึกก็มาได้ยิงเก้งสมดังใจจริงๆ รุ่งเช้าก็จัดการชำแหละเอาชิ้นส่วนที่ต้องการกลับออกไปจากป่าไม่ได้สนใจซากเสือปล่อยให้มันนอนตายจ้องตาเขม็งอยู่แบบนั้นขืนเอาติดตัวไปด้วยมีหวังซวยเป็นแน่ด้วยการสั่งห้ามเด็ดขาดโดยเฉพาะสัตว์ใหญ่อย่างเสือหลังจากกลับออกมาจากป่าในครั้งนั้นตาแย้มแกก็มีอาการเปลี่ยนไปชอบนอนในตอนกลางวันกลางคืนก็ไม่รู้ว่าหายตัวไปไหน ช่วงกลางวันก็เหมือนคนปกติทั่วๆไปไม่ค่อยแปลกอะไรพูดจากันรู้เรื่องดีทุกอย่างแต่ที่หายไปกลางคืนรุ่งเช้ากลับมาก็จำอะไรไม่ได้สักอย่างกลับมาโดยใบหน้าและเสื้อผ้าที่เปื้อนไปด้วยเลือดสดๆไม่รู้ว่าไปทำอะไรมาแม้กระทั่งตัวแกเองจนลูกเมียนั้นเริ่มมีอาการหวาดกลัวมากขึ้น แต่ในที่สุดแล้วตาแย้มก็ฆ่าลูกเมียของตัวเองตายไปจนได้ แถมยังกัดกินฉีกเนื้อหนังจนเป็นแผลเวอะวะ เสียงร้องลั่นก่อนตายในช่วงกลางดึกของลูกและเมียทำเอาชาวบ้านคว้ามีดพระอาวุธปืนกรูกันวิ่งไปที่เรือนของตาแย้ม เห็นแสงตะเกียงลำไรลำไรอยู่ก็พากันย่องขึ้นไปบนเรือนเพราะว่าได้ข่าวเรื่องตาแย้มมาบ้างว่ากลางคืนนั้นชอบหายตัวไปแล้วก็กลับมาแบบแปลกๆเมื่อขึ้นไปถึงก็พากันตกใจเพราะเห็นตาแย้มนอนสบายใจเฉิบหลับปุ๋ยปากแดงฉานไปด้วยเลือดสดๆซึ่งก็คือเลือดของลูกเมียแกเองที่นอนตายจมกองเลือดอยู่ไม่ไกลกันมากนัก มีร่องรอยถูกกัดกินเนื้อหนังไปด้วยไม่มีใครรู้ว่าทำไมตาแย้มถึงได้ทำอะไรลงไปแบบนั้นแต่คนที่มีปืนซึ่งก็เป็นพรานที่อยู่ในหมู่บ้านจับปลายกระบอกปืนส่องสับไกยิงเข้าใส่ทันทีเพราะว่านั่นมันเป็นการฆ่าลูกเมียของตัวเองตาย กระสุนพุ่งเข้าล่างของตาแย้มสะดุ้งเฮือกสุดตัว จู่ๆร่างก็กลายเป็นเสือลายพาดกร ทำท่าจะพุ่งเข้าใส่ชาวบ้านที่อยู่บนนั้น คนที่ตั้งสติได้คนที่เป็นพรานก็ตั้งสติได้ลั่นกระสุนพุ่งเข้าใส่อีกหลายนัดจนสุดท้ายร่างเสือสมิงของตาแย้มก็พุ่งกระโจนหนีหายลงจากเรือนไปทางด้านหลังไม่มีใครตามมันไปเพราะมัวแต่ตกใจกับเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นและก็ไม่มีใครรู้ว่าทำไมตาแย้มแกถึงได้กลายไปเป็นเสือสมิงไปได้ คงจะมีเพียงแค่แกคนเดียวเท่านั้นที่จะรู้ว่าเกิดอะไรขึ้น รุ่งเช้าพระออกมารับบิณฑบาตถึงได้มาบอกกับชาวบ้านว่าเห็นตาแย้มนอนหายใจรวยรินเลือดสดๆแดงท่วมตัวอยู่ที่หน้าวัด ให้พากันไปดูหน่อยว่าเกิดอะไรขึ้น เมื่อไปถึงตาแย้มแกก็พูดจารู้เรื่องอยู่เพราะเริ่มมีสติกลับคืนมาบ้างแล้วแต่ด้วยอาการบาดเจ็บที่สาหัสไม่สามารถที่จะลุกไปไหนได้ แกเริ่มรู้สึกตัวเองว่ากลายเป็นเสือสมิงเอาก็ตอนใกล้ตายนี่เอง แต่ไม่รู้ว่าตัวเองนั้นได้ฆ่าลูกเมียของตนเองตายไปแล้วและชาวบ้านที่อยู่ในที่นั้นก็ไม่มีใครบอกแกได้เล่าเรื่องเสือแม่ลูกให้กับชาวบ้านได้ฟังก่อนที่จะขาดใจตายก็เลยพากันเข้าใจว่าวิญญาณร้ายของแม่เสือที่ถูกฆ่าตายคงจะสิงสู่ร่างของตาแย้มตามมาด้วยด้วยความแค้นอาฆาตตาแย้มเป็นทุนเดิมอยู่แล้วก็เลยพากันกลายเป็นร่างเสือสมิงไปในช่วงกลางคืนส่วนกลางวันนั้นยังปกติดีอยู่โดยที่ตาแย้มเองแกไม่เคยรู้ตัวมาก่อนที่ผ่านมาหลังจบสิ้นเหตุการณ์นั้นก็รู้เรื่องกันไปทั่วทำให้ทางการออกคำสั่งห้ามเข้าป่าล่าสัตว์เด็ดขาดพื้นที่นั้นก็เลยไม่มีพรานสืบต่อมาอีกเลย เพราะมีเจ้าหน้าที่เข้าไปดูแลอย่างเข้มงวดในป่าเรื่อยมา ปกติหากว่าจะเข้าป่าล่าสัตว์พรานรุ่นใหญ่ประสบการณ์มากจะเข้าไปเพียงแค่คนเดียวเท่านั้นเพื่อที่จะได้ไม่มีเรื่องผิดพลาดตามมาที่หลังหากว่าเกิดอะไรขึ้น ตัวคนเดียวก็สามารถที่จะเอาตัวรอดได้ ไม่ต้องเป็นภาระให้กันและกันแต่กับพรานหนุ่มหรือไม่กับพรานใหม่ที่มีประสบการณ์น้อย การที่จะมีเพื่อนเข้าไปด้วยนั้นมันทำให้อุ่นใจมากกว่าจะได้ปลอดภัยหรือหากว่าเกิดอะไรขึ้นก็สามารถที่จะช่วยเหลือกันได้สะดวกพรานหนุ่มสองคนก็คือทิดมนกับทิดกร พากันเข้าป่าล่าสัตว์มากันหลายครั้งเป็นเพื่อนซีคู่หูกันมาตั้งแต่เด็กส่วนใหญ่จะไม่ค่อยเข้าป่าลึกมากนัก และก็เป็นส่วนน้อยที่จะพากันเข้าไปมัดห้างดักยิงสัตว์ป่า เพราะไม่ได้เข้าไปในป่าลึกถึงขนาดว่าต้องค้างคืนเหมือนกับพรานรุ่นใหญ่ๆ เพียงแค่เข้าไปตั้งแต่เช้าตรู่แล้วก็รีบพากันกลับออกมาก่อนที่จะค่ำเท่านั้นหลังจากที่ได้สัตว์ป่ามาแล้วไม่ว่าจะเป็นสัตว์เล็กหรือว่าสัตว์ใหญ่ ฝีมือการใช้อาวุธก็มีความแม่นยำไม่แพ้กันทั้งคู่ ซึ่งก็เป็นลูกหลานของพรานเก่าด้วยกันทั้งคู่นั่นแหละ ทิดกรจะมีไหวพริบปฏิภาณมากกว่าทิดมน อยู่พอประมาณในการตัดสินใจ ส่วนทิดมนนั้นมีความว่องไวตัดสินใจได้อย่างเด็ดขาดเฉียบพลันโดยไม่ต้องคิดอะไรมากแตกต่างกันไปคนละด้านแต่ก็เข้าขากันเป็นอย่างดี แต่อันตรายของพรานใหม่ส่วนใหญ่ก็คือเรื่องของการซุ่มโป่งที่เป็นวิธีที่จะล่าสัตว์ได้ตามเส้นทางที่มันจะออกมาหากินอันตรายมันเกิดได้ทั้งจากสัตว์ป่าและพรานด้วยกันเองผิดพลาดอาจจะถึงตายได้ด้วยกันทั้งสองฝั่งที่โป่งประจำที่พรานสองหนุ่มมักจะชอบพากันเข้าไปซุ่มโป่งดักยิงสัตว์วันนั้นก็เช่นกันตามความตั้งใจของทั้งคู่ รอซุ่มอยู่จนบ่ายไม่ได้กินข้าวกินปลามีแต่น้ำแก้กระหายเพราะไม่ต้องการจะมีความเคลื่อนไหวมากนักให้สัตว์ป่าตกใจต่อมาก็มีหมูป่าที่หาได้ง่ายที่สุดในป่าแถบนั้น และตัวของมันก็ไม่ได้ใหญ่มากพอที่จะแบกเอาออกไปจากป่ากันได้อย่างสะดวกทั้งตัว หมูป่าตัวเท่าๆกับหมาบ้าน 3-4 ตัวพากันวนเวียนเข้ามาหากินอยู่ริมโป่งบ้างก็ลงไปกินโป่งก็มี ปืนที่อยู่ในมือพร้อมที่จะลั่นกระสุนได้อยู่แล้ว แต่จู่ๆการเคลื่อนไหวเล็กน้อยแม้ว่าจะอยู่ห่างกันพอสมควรมันก็ทำให้หมูป่าพวกนั้นตกใจพากันวิ่งหลบเข้าป่าใกล้ๆหายไปหมดแต่ก็ยังเห็นความเคลื่อนไหวของมันอยู่ตามพงหญ้าและพุ่มไม้แถวๆนั้นก็เลยตัดสินใจแยกกันออกไปคนละด้านเพราะหากไม่ได้หมูป่าสักตัวก็ไม่รู้ว่าวันนี้จะมีสัตว์โผล่ออกมาให้ยิงอีกหรือไม่ ด้วยประสบการณ์ความชำนาญของทั้งคู่นั้นเข้าขากันดีอยู่แล้ว มีความเคลื่อนไหวไปทางไหนก็แยกพากันย่องตามไปทางนั้นด้วยฝีเท้าที่เงียบกริบเดี๋ยวมันโผล่ไปทางซ้ายทีเดี๋ยวก็ย้อนมาทางขวาทีแต่ก็ตามไปทุกทิศทุกทางไม่ลดละเพื่อให้ได้ระยะที่พอจะยิงได้ถนัดเห็นบางอย่างเคลื่อนไหวอยู่ห่างออกไปราวๆสัก 6-7 วา ทิดมนก็หันปลายกระบอกปืนสับไกโป่งเสียงดังสนั่นด้วยความว่องไวตามสัญชาตญาณและด้วยความเคยชินของตนเองไม่ต้องคิดอะไรมาก เจ้าสิ่งนั้นมันดิ้นพล่านอยู่ในพงหญ้าอยู่ครู่เดียวก็เงียบสนิทไป สรรพสิ่งสิ้นเสียงเหมือนหวาดกลัวหลบซ่อนตัวเอาตัวรอดหนีกันไปหมด จนเมื่อเห็นว่าไม่มีอะไรแล้ว ทิดมนก็รีบเดินเข้าไปดูผลงานของตัวเองเมื่อเห็นผลงานก็ต้องตกใจสุดขีดเพราะแทนที่มันจะเป็นหมูป่าอย่างที่คิดไว้ มันกลับกลายเป็นร่างไร้วิญญาณจมกองเลือดของทิดกรแทน ทิดมนทรุดลงนั่งด้วยสติที่ไม่อยู่กับเนื้อกับตัวคิดไปต่างๆนานาและคิดกลัวความผิดขึ้นมาด้วย นั่งเหม่อลอยตัดสินใจไม่ถูกจนเริ่มบ่ายคล้อยลงไปเรื่อยๆก็ยังคิดหาทางออกไม่ได้ว่าจะทำยังไงต่อไปดี ไม่กล้าที่จะออกไปสู้หน้ากับใครได้อีกทั้งยังมีความผิดจากการกระทำอีกด้วย สุดท้ายก็เลยตัดสินใจหาไม้ปีนขึ้นไปมัดห้างอยู่ไม่ไกลจากบริเวณนั้น ไอ้เรื่องผีนั้นไม่ได้กลัวแต่กลัวความผิดซะมากกว่า มัดห้างเสร็จก็นั่งเหม่อลอยคิดอะไรไปเรื่อยเปื่อย นอนก็คงจะนอนไม่หลับแน่โป่งนั่นมันไม่ได้มีเพียงแค่หมูป่าที่เข้ามาหากินสัตว์ป่าใหญ่ๆมันก็เคยเข้ามาที่โป่งนั่นไม่ว่าจะเป็นกลางวันหรือว่ากลางคืน ช่วง3 ทุ่มกว่าๆยังไม่ดึกมากนักก็มีสัตว์ป่าบางชนิดเข้ามาให้เห็นทยอยพากันผ่านไปผ่านมาให้เห็นอยู่หลายชนิด2 ยามกว่าทิดมนก็นั่งเหม่อลอยอยู่แบบนั้นไม่พักไม่ผ่อน จู่ๆสัตว์ป่าที่เห็นก็พากันตกใจวิ่งหนีกันไปหมด จนสายตาของทิดมนก็ไปสะดุดเข้ากับไอ้ลายพาดกร นึกหวาดหวั่นอยู่เหมือนกันเพราะไม่เคยเจอกับเสือมาก่อนจนมันเดินดิ่งหายเข้าไปบริเวณที่ทิดกรนั้นนอนตายอยู่ก็เกิดความคิดขึ้นมาว่าหากว่ามันลากเอาร่างของทิดกรเข้าป่าไปกินก็คงจะไม่มีใครได้พบเห็นอีกว่าอะไรเป็นอะไร ร่องรอยที่เหลืออาจจะบ่งบอกได้ว่าทิดกรนั้นถูกเสือฆ่าตายและก็ลากไปกินจริงๆ ส่วนตนเองนั้นก็หนีเอาตัวรอดมาได้ ทุกอย่างเป็นไปตามที่ทิดมนนั้นคิดเอาไว้จริงๆ กลิ่นคลาวเลือดไม่อาจจะซ่อนเร้นจากสัตว์ป่านักล่าไปได้ มันลากเอาร่างของทิดกรไปจากบริเวณนั้นแล้วก็หายเข้าป่าไปจริงๆรุ่งเช้าทิดมนก็ร้อนรนกลับเข้าหมู่บ้านไปแจ้งข่าวร้ายคนที่เสียใจมากที่สุดก็คือพ่อแม่ของทิดกร ชาวบ้านรวมทั้งพรานพากันออกตามหาร่างแต่ก็ไม่พบเจอแต่ปืนกับย่ามและรอยคราบเลือดที่ถูกเสือลากเข้าป่าไปจุดเดียวกันกับที่ทิดมนพาไปดูเท่านั้นแต่รอยคราบเลือดนั้นไปหายและสิ้นสุดอยู่ในป่าลึกจนไม่สามารถจะตามร่องรอยอะไรได้อีก ก็เลยพากันกลับเมื่อหาร่างไม่เจอก็ไม่ได้ติดใจอะไรกันหลังจากเหตุการณ์นั้นทิดมนก็หยุดเข้าป่าไปเป็นเดือนเพื่อไม่ให้เป็นที่สงสัยจนเรื่องนั้นย้อนกลับมาหาตัวเอง ไม่ได้มีอาการโศกเศร้าเสียใจอะไรมากนักกับการกระทำของตนเองจนเสียเพื่อนรักไปเมื่อเวลาผ่านไปก็เข้าป่าล่าสัตว์ตามเดิมและก็ไม่เคยเหยียบย่ำเข้าไปที่โป่งแห่งนั้นอีกเลย เลิกวิธีการเดินซุ่มโป่งดักยิงสัตว์ป่าอย่างเด็ดขาดเปลี่ยนไปนั่งห้างค้างคืนเหมือนกับพรานทั่วๆไปแทน ผ่านไปเกือบเดือนก็ไม่เห็นว่าจะมีวี่แววอะไรเกิดขึ้น ตามความเชื่อของโบราณและพรานที่จะเข้าไปล่าสัตว์ในป่านั้นซึ่งก็คือวันอังคารซึ่งถือว่าเป็นวันแรงวันหนึ่ง อาจจะมีเหตุร้ายต่างๆเกิดขึ้นมาได้ในวันนั้น เพราะในผืนป่านั้นมีอาถรรพ์ต่างๆอยู่อย่างมากมายอยู่แล้ว แต่ทิศผลจะรู้เรื่องนี้หรือไม่ก็ไม่มีใครรับรู้ ถึงได้แบกปืนสะพายย่ามเข้าป่าไปแบบไม่สนใจอะไร ทั้งที่ปกติจะไม่มีพรานที่ไหนเข้าป่ากันในวันนั้นซึ่งแม้ว่าทิดมนจะไม่เห็นชาวบ้านหรือว่าพรานคนไหนเข้าป่าไปให้เห็นแต่ก็ตัดสินใจเดินดิ่งเข้าป่าไปเพียงคนเดียวโดยที่ไม่มีใครรู้ใครเห็นด้วยซ้ำกว่าจะถึงที่หมายที่ตั้งใจเอาไว้ก็ช่วงบ่ายๆกับบรรยากาศที่ดูแปลกๆไปบ้างเพราะว่ายังไม่ค่อยจะคุ้นเคยมากนักแม้จะเคยเข้ามานั่งห้างบ้างแล้ว เมื่อมัดนั่งห้างเสร็จก็นั่งพักรอเวลาเหมือนที่เคยทำมาไม่ดึกมากนักสัตว์ป่าที่มีอยู่อย่างมากมายก็ลงมาให้ยิง ได้สัตว์แล้วก็ไม่ได้สนใจอะไรอีกนั่งกินลมชมวิวไปเรื่อยเปื่อย นั่งเหม่อลอยไปได้แป๊บเดียวเท่านั้น จู่ๆก็ดันมีไอ้ลายพาดกรจากไหนก็ไม่รู้ มันไม่ได้โผล่ออกมาให้เห็นเปล่าๆมันดันย่องเข้าไปกัดฉีกกินเหยื่อที่ทิดมนได้ยิงเอาไว้ด้วย เล่นเอาทิดมนนั้นโมโหคว้าปืนยิงสวนเข้าไปหนึ่งนัด ไม่รู้ว่ากระสุนถูกมันหรือเปล่าเห็นมันยังยืนนิ่งไม่ได้ตกใจอะไร แถมยังแหงนขึ้นมามองหาอะไรบางอย่างบนต้นไม้ไปด้วยจนสายตาของมันจ้องมาเจอเข้ากับร่างของทิดมนที่อยู่บนนั่งห้างจนได้เหมือนว่ามันจะรู้เมื่อเสือลายพาดกรมองขึ้นมาแบบนั้นก็ทำเอาทิดมนตกใจเป็นใครก็ไม่คิดว่าเสือมันจะมองเห็นคนที่อยู่บนต้นไม้ได้ ดูท่าทางแล้วมันจะไม่ใช่เสือธรรมดาแน่ แต่พรานหนุ่มอย่างทิดมนนั้นไม่เชื่อว่ามันจะเป็นอะไรไปมากกว่าเสือทั่วๆไปไม่ได้แน่เพราะยังไงเสือมันก็ยังเป็นสัตว์ป่าอยู่ดีสับไกปืนยิงสวนลงไปอีกนัดเสียงดังสนั่นจนมันตกใจกระโจนหนีไปในที่สุด ค่ำคืนนั้นยังไม่สิ้นสุด แม้จะใกล้สว่างโดยที่ทิดมนไม่ยอมนอน ไอ้ลายพาดก่อนนั่น มันก็แอบมาลากเอาเหยื่อไปจนได้ตอนที่เผลอแต่ว่ามันไม่ได้ไปไหนไกลเหมือนตั้งใจจะเย้ยหยันเพียงแค่ลากเอาออกไปฉีกกินอยู่ห่างๆจากระยะการยิงได้ถนัด มันทำให้ทิดมนนั้นโมโหมากตามนิสัยของพรานหนุ่มใจร้อน เพราะหากสว่างก็คงจะไม่มีสัตว์ป่าโผล่มาให้ยิงง่ายๆได้อีก ไหนๆก็ใกล้จะสว่างแล้วก็เลยเก็บสัมภาระปีนลงจากนั่งห้าง หวังที่จะยิงไอ้ลายพาดกรนั่นด้วยเพื่อที่จะเอาหนังของมันกลับไปเป็นโบนัสพิเศษที่เข้าป่ามาในครั้งนี้ ย่องเข้าไปโดยที่ไม่หวั่นเกรงอะไรทั้งสิ้นแม้ว่ามันจะเป็นเสือเพราะคิดว่าตนเองก็มีปืน แต่จู่ๆไอ้ลายนั่น มันก็หายตัวไปหันซ้ายหันขวาก็มองหามันไม่เจอ ได้ยินแต่เสียงดังก๊อกแก๊กก๊อกแก๊กด้วยความเคยชินก็หันปืนสับไกโป้งดังสนั่นแต่ก็ต้องตกใจเมื่อร่างที่ถูกยิงเดินออกมาจากความมืด เพราะว่าร่างนั่นมันเป็นร่างของทิดกรที่ตายไปแล้วเมื่อเดือนก่อน ทิดมนเกิดอาการกลัวขึ้นมาสุดใจจนตัวแข็งทื่อก้าวขาไม่ออกเพราะไม่เคยเจออะไรแบบนี้มาก่อนและก็ไม่เคยเชื่อมาก่อนด้วยร่างของทิดกรนั้นเยื้องย่างเข้ามาด้วยเลือดสดๆที่เต็มตัว เสียงอันแหบแห้งพูดออกมาอย่างเยือกเย็นว่า มึงฆ่ากู ก่อนที่ร่างของทิดกร จะก้มลงที่พื้นทำท่าคลานคล้ายกับสัตว์ แล้วก็กระโจนพรวดเข้าหาทิดมนทันทีที่ยืนตะลึงตัวแข็งทื่อหน้าซีดเผือดเข้าไปอีกเมื่อเห็นร่างของทิดกรนั้นจู่ๆก็กลายเป็นเสือไปแล้วทิดมนไม่เคยเชื่อเรื่องแบบนี้มาก่อนและไม่เคยเชื่อเรื่องเสือสมิงแต่สุดท้ายก็ได้มาพบเจอเข้ากับตัวเองเข้าจนได้ไม่ใช่ใครที่ไหนแต่มันดันเป็นผีร้ายตายโหงของทิดกรนั่นเอง ที่สิงสู่มาด้วยความแค้นกับเสือที่กินร่างของตน กลายเป็นเสือสมิง ด้วยจังหวะที่คืนนี้มันเป็นคืนที่ทำให้มีพลังมากขึ้น แม้จะดิ้นรนเอาตัวรอดไม่ได้ แต่ทิดมนก็แหกปากร้องลั่นด้วยความเจ็บปวด เหนือหนังถูกกัดขย่ำฉีกขาดจนเลือดพุ่งแดงฉาน ตายคาคมเขี้ยวของเสือสมิงทิดกร อยู่กลางป่านั่นเอง ก่อนที่วิญญาณของทั้งคู่จะล่องลอยไปไกลแสนไกล ปล่อยให้เสือลากเอาร่างนั้นไปกิน ผ่านไปหลายวันก็ไม่มีใครรู้ใครเห็นว่าทิดมนนั้นหายตัวไปไหน และก็ไม่เคยมีใครพบเจออีกเลย แม้แต่ร่างไร้วิญญาณ สิ้นสุดการชดใช้ชีวิตกันด้วยชีวิต คิดว่าสาสมหรือไม่นั้น ก็แล้วแต่เวรแต่กรรมที่ทำร่วมกันมา ไม่มีใครสามารถจะไปลิขิตได้